โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ <laughs> มาบรรเลงสระเก่าสักหน่อย ต้องทำทางลงไปเอาข้างล่าง ตอนนี้ซีลกรุ๊ปแตกยังไม่ได้เปลี่ยนเลย โอ้ ปีนี้ก็ เหมือนเดิมครับ งานเยอะเหมือนเดิม โอ้รถเรารู้สึกว่าจะหล่อขึ้นนะครับ ตั้งแต่ผมล้างมา <laughs> ตั้งแต่ล้างมานี่รู้สึกว่าจะหล่อขึ้นเยอะเลย ถ้าใครอยากได้น้ำยาล้างรถก็สกิดมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ เอ้าแต่รถไม่ได้ขับบ่ ใครขับจ้ะ อ๋อลูกพี่ โอ้ว่ะ มี
ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่
ลูกพี่ใหญ่วะ มีลูกพี่ใหญ่อีก โอ้ปีนี้บอกสิงจะไม่อยู่กับกูเลยมันวะนี่ ที่เด็กกับทีมกูอีก
เดี๋ยวเบิ่งลูกน้องเบิ่งลูกน้องกูวางไป
แม่นหรอ โอ้มีหอดลูกน้อง โอ้คนอย่างมึงนี่มีหอดลูกน้องมามาทาน
ปะโต
เออมันก็มีอยู่แล้วแม่นหรอ <laughs> สิงมันก็มีลูกน้องอยู่แล้ว โอ้
แล้วเบิ่งลูกน้องว่างวะ
อ๋อต้องต้องถามลูกน้องเนาะ โอ้ว่ะ มันขึ้นไปใส่หนูได้หนูไปยะ
ได้แล้วเนาะตรงนี้
โยว่ะ
จุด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 
<laughs> มาตรฐานเลยเนาะ
ของแท้นะ
สิงมันขึ้น เดิน ยีหายิงหนู
อืมเราไม่ได้เขาเป็นที่แบบ
อืมทำทางกันครับ สระเก่าลูกนี้เราก็ จะจัดให้หมดเลยครับตรงนี้ แต่ดินเหนียวพวกนี้จะเอาไปขายอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้โห ต้องเทงานแปลงงานอะไรเนาะ แต่ถ้าเทงานชาวบ้านนี้ก็ยากนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีใครชอบครับ ดินเหนียว ไม่ค่อยมีใครชอบอย่างนี้นะ ชาวบ้านก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน ผมยังไม่ค่อยชอบเลยครับมันติดตีน อ่ะไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ